โอเคครับผมก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยเลยนะครับผมวันนี้เนี่ยก็กลับไปอยู่กันในเกม Roblox กันใน map เอ่อ No Jump Obby นั่นเองหรือว่าเป็น obby ที่แบบห้ามกระโดดนะท่านผู้ชมอ่ะใครได้เสียคีย์บอร์ดของน้าเนี่ยกระโดดไม่ได้จริง มันจะกระโดดไม่ได้นะผู้ชม มาเดี๋ยวก่อนอื่นมันเล่นไงเอ่ย อ๋อตรงนี้คือ obby ใช่ปะโอเค นี่คือ checkpoint นะ อ๋อนี่เหยียบแล้วมันฉายไปโอเค ง่ายผม เขาแรก นี่ต้องปึ๊บโอเค อ๋อต้องดันบล็อกท่านผู้ชมแล้วเราก็จะกระโดดขึ้นบล็อก ไม่ใช่ดิก็ต้องเดินตรงนี้ก็บีนโอเค โอ้ยเมื่อกี้ผมกดกระโดดพอดีลืมตัว โอเคด่านที่สิบไปอย่างเร็วๆครับ สอง สิบสามง่ายมาก สี่ไม่รู้ไม่รู้วันนี้จะตายหรือเปล่านะ ไม่ใช่พูดโปรล่วงนี่ก็ไม่เอานะ ง่ายมากอยู่ครับผมแต่ว่า โอเคได้อยู่ โอเคแล้วก็พอไปอย่างนี้ก็ไปตรงนี้ ก็โหอันนี้ก็เดินไม่ได้ แต่มันกดชิปล็อกได้นะผู้ชม เดี๋ยวค่อยกดเลยตัวนี้มันน่าจะกดมันน่าจะยากโอเค ชิปล็อกมันไว้แบบโอ้โหโอ้ยโอเคต้องรีบไป ชิปล็อกมันไว้แบบต้องกระโดดเท่านั้นนะผู้ชมถึงจะมีประโยชน์นะแล้วกดโอเคยี่สิบ ฆ่าคนอย่างช้าโอเค นี่สะพานแบบเดินช้านะผู้ชมเดินไม่ช้า ง่ายอยู่ดีนะ ดูไม่ยาก โอเค โอเค ไม่ต้องรอ พอไปเสร็จปุ๊บก็ต้องรีบเฮียโอ้โหเกือบ อืมเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้โหตายแล้ว มันต้องใช้ชิปลองป่ะนี่ไงโอ้โห นี่ล่ะ ง่าย นี่ระดับ easy นะผู้ชมมันเป็นสีเขียวอยู่เลย โอ้ เฮ้ยนี่ โอ้เกือบเกือบเออ เออ วันนี้จะไปอย่างรวดเร็วโอเคเขาเนี่ย ระวาที่โดนน่าจะตายเลยปะน่าจะลดอย่างช้าหรือว่าตายวะ โอเคแล้วก็นี่ บางคนมันชอบลืมตัวชอบไอ้หมดน้ำมันเลยโอ เคเลย มี <laughs> มีของให้ซื้อทุกโหมดเลยนะ โอ้ ไม่ได้ ต้องได้สิ ต้องอย่างนี้ผู้ชม โอเค แล้วอันนี้อ๋อทางต้องหน แล้วก็ค่อยๆไปโอเคอย่างนี้ ก็ตรงไปเลย โอเค ให้ดันดันลงไปตรงสีเขียวผู้ชม เฮ้ยมันโอเคได้แล้ว โอเคก็กระโดดขึ้นไปเนี่ย เออระวายระวายโดนแล้วเลือดมันจะล้นผู้ชม โอ้ อันนี้ตายเลยอันนี้ไม่ลด บอลเร็วมากผู้ชม มันกระโดดไม่ได้ดิทำไมเนี่ย จะมีวิธีผ่านเนี่ย ปล่อยอย่างนี้แหละอย่างนี้แหละโอเค รอก่อนรอก่อน โอเค รอรอลองไปก่อนสักรอบ โอเค รอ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 ไปสักรอบเหมือนกัน โอ้โหตายเลยเผลอไปโดนแค่ปลายเล็บ อันนี้ไม่รอไปรอบ โอ้โหจึงมาอย่างนี้ก็เลยได้ไม่ได้นี่หว่า เฮ้ยเผลอกดกระโดดไม่เป็นไรไม่โดนโดนนิดนึง อะไรนี่ง่าย แล้วก็ ต่อมาอย่างนี้ เสร็จปั๊บก็ไปตรงนี้ นี้ ตรงนี้เหรอมันมีทางบอกผู้ชมง่ายอยู่เพราะ มีบอกว่า ก็ ตัดไปเออเออตายเลยนี่หว่า ไปไม่ได้ต้องอย่างนี้ อย่างนี้โอ้สบาย เสร็จปุ๊บอันนี้ก็ปีนขึ้นไปผู้ชม อันนี้ก็ปีนขึ้นไปอย่างนี้ มันวนๆเอาบี้มันจะวนๆโอเค โอเค เอาบี้แบบนี้มันทำง่ายนะผู้ชม ไม่ต้องคิดมาก แค่กด A D A D เพื่อ ลดเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้ แรงโน้มถ่วง โอเคแต่ไม่เป็นไรเราอยู่หมวดหาหมวดอาเนาะหมวดอะไรวะ แต่ที่รู้คือตอนนี้ผู้ชมเราอยู่ระดับที่ยี่สิบเอ็ดนะเวฟที่ห้าสิบ โอเค เราจะเล่นไปเรื่อยๆจนกว่าจะแบบเจออันนี้มันยากๆจริงๆผู้ชม โอเค ผมเกลียดบล็อกที่มันลื่นมากเลยอะ เออโอเค แล้วก็นี่ผู้ชม เอออย่าอย่าอย่าเอ้าโหโดนทีเดียวตาย โอ้ย โอ้ยโอเค เอา เอาล่วงเฉย เอาใหม่ไม่เป็นไร อย่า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 โอ้โหโหตายสองรอบติดนะเขาเหมือนกัน อย่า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 ค่อยค่อยค่อยโอเคตอนนี้จะตรงจะตรงได้ เออ เออ เออไม่โดนแล้วอ้าวว้าว มาเป็นชุดเลยเป็นชุดเลยโอ้โห ก็ย้อนสอนนะ ย้อนสอนไม่ได้เลยสิ หลบครับหลบหลบหลบแบบดิจิตอล หลบตัวกลางได้ปะ ตัวกลางน่าจะหลบไม่ได้เลยทรงน่าจะล่วงชม โอเคโอเคอะไรแหละผ่านได้ โอ้โหแบบนี้แหละเกลียดเหลือเกินลาวาที่มันทีเดียวตายเนี่ย เออเหมือนเราจะได้เหรียญด้วยนะผู้ชมถ้าเราชนะเนี่ยลงมาทำไมเนี่ย ไม่รู้ว่าเหรียญไปทำอะไรได้นะ ตอนนี้ผมมีอยู่แปดร้อยสิบแปดร้อยสิบเหรียญนะ เออโอ้เกือบล่วง โอเคโอเค โนเดจาวูเฉยยังตาย เอาใหม่เอาใหม่ โอเค อันนี้วิ่งเร็ววิ่งเร็วโอเคเดี๋ยวต้องเช็คก่อนข้างหน้าเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคือข้างหน้าผู้ชมเห็นไหมเดี๋ยว ข้างหน้าเนี่ยมันจะแบบมีทางที่เราต้องไปตรงนี้ โอเค โอเค โอเคเลยนะโอเคเลย ไปทางนี้ก็ได้โอ้ไม่ได้หรอ ถนัดทาง โอ เค เอาใหม่โอเคเอาใหม่เลย โอเค ผ่านไม่ได้ดีวะ ร่วง มันจะไม่โดนลาวาแต่มันจะร่วง ต้อง นี่แล้วก็เอ้ยได้แล้วอุ้ย มานี้อ๋อมีบันไดโอเค มันกระโดดไม่ได้เนี่ยสิ ลืมไปแล้วมันกระโดดไม่ได้ โอเค ต่อไปด่านที่หกสิบห้าแล้ว อุ้ยเยอะเร็วเหมือนกันเนี่ย ทุกๆด่านที่หกสิบต่อ หรือว่าด่านที่หรือทุกๆห้าด่านจะเปลี่ยนนี่ แต่ด่านสุดท้ายของหรือว่าด่านที่ห้ามันน่าจะยากสุด เพราะดูจากข้างหน้านะผู้ชม โอ้โหดูจากข้างหน้าผู้ชมน่าจะยากอยู่ ร่วงแค่นี้ก็ร่วงเนี่ย เฮ้ย เอาไหม ค่อยค่อยค่อยๆโอ้โหมันต้องร่วงตลอดเลยไม่เข้าใจ แล้วทำไมมันหันหน้าไปอย่างนี้ โดนลาวาดีกว่าร่วงเพราะร่วงมันจะเสียเวลาตก ตายนี่แหละ โอ้โหแล้วทำไมต้องเดินกลับไปหน้าด้วย โอเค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 เกือบเกือบร่วงเกือบร่วง มันจะต้องรอป่ะเนี่ย อ๋อรอมันจะมีรูผม เยี่ยมจริงๆไปเลย รออีกรอบโอเค มาได้มาแล้ว รออันนี้รอโอเค เดี๋ยวก็ต้องไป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  เปิด person เปิด person โอเคโอเคผ่าน อันนี้ง่ายอันนี้มันจะง่าย เคยก็ไปแล้วก็ โอ้โห มันก็ง่ายเลยผู้ชมแต่ว่าแต่ว่าโอเคโอ้โหพอดีไปเป๊ะ อันนี้เนี่ยมันจะเป็นจุดที่คนไม่ผ่านเอ้ยคนไม่ผ่านเนี่ยบ่อยนะผู้ชมแต่ว่าไม่ใช่สำหรับผม บอกเลย นี่โอ้โหง่ายโอ้ยอย่าอย่าเพิ่งดูถูกครับอย่าเพิ่งดูถูก obby เขาจะทำมายากอะไร นี่เห็นไหมเออโอเคโอเคโอเค ง่ายจะตายโชว์ โอ้ โอ เค คลิปนี้จะตัดน้อยหน่อยนะ คลิปนี้มันความใหญ่คลิปที่ยาวๆเนี่ยผมจะตัดน้อยนะผู้ชม จะได้แบบแค่แบบ อันนี้เล็กน้อยๆเนาะ เฮ้ยอ๋อมันต้องล่างนี้ไปด้วยดิใช่ปะ ถ้ามันร่วงมันจะสปาใหม่ไหมเนี่ย อ๋อร่วงเนี่ยสปาใหม่ เฮ้ยอ๋อ เราพากล่องไปตรงนู้นได้เลยปะ ข้าม ไม่ได้มันได้แหละโอ้ เมื่อแล้ว ไม่ต้องร่วงบ่อยเลยนั้นไม่เป็นไรเราไปกับกล่องก็ได้ครับ เราต้องพากล่องไปตรงนี้ให้ได้อะ เดี๋ยวนี้ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเราจะผ่านไปไม่ได้เพราะว่ามีลาวาผมอันนี้ ตรงกลางไปไม่ได้ต้องไปขอบ ออบบี้เนี่ยผมเล่นมาบ่อย ง่าย ง่ายมากง่ายมาก โอ้ ก็ลงไป ก็อะไรอ่ะ เขย่าเขย่าชิปลองอ๋อเขย่าชิปลองไหนก็ไป หรือเดินจากซ้ายไปขวาได้ได้ได้อยู่เลย โอเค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  ตอนนี้ต้องอ๋อทำเหมือนเดิม ก็ ลงไป อ๋อมีเขาสร้างสรรค์เหมือนกันนะเนี่ยผมชอบมาก ทำไปอย่างนี้ต้องไปอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ อย่างนี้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 โอเค นี่คืออะไรอ่ะอืม เอออืม อืมคืออะไร อ๋อมันจะอย่างนี้เหรอ ไปยังไง โอ้อ๋อคือตรงกลางผู้ชมตรงกลางเนี่ยมันจะเป็นแบบเร็วมันจะเป็นถอยหลังใช่ไหมแต่ข้างแต่ตรงนี้มันจะเป็นแบบไปอย่างรวดเร็วผู้ชมแบบไปข้างหน้าโคตรเร็ว เฮ้ยด่านที่ เอ้ยโอ้โห เจ็ดสิบ มีให้ซื้อกาวิตี้คอยด้วยเกมมันดูถูกแล้วขนาดนั้นเลยเหรอวะ อืมแต่โคตรจะดูถูกอ่ะ obby ง่ายแค่นี้ผ่านไม่ได้ด่านที่เจ็ดเก้า ทำไมมันไม่ไปถึงด่านที่เจ็ดสิบนาทีวะ ไม่ใช่ดิแปดสิบ เนี่ยแปดสิบแหละ โอ้โหว้าว เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะเหรียญมันจะทำอะไรได้เลย เหรียญมันน่าจะทำอะไรได้เนี่ยแต่ว่า อ๋อน่าจะมาสุ่มปะ เรามีอยู่เหรียญอยู่พันเราจะสุ่มอะไรดี สาพัดสุ่มกล่องสองพันห้า อ๋อเป็นนี่เหรอสุ่มเลย ดูกันว่าเราจะได้อุ้ยอุ้ย อุ้ยได้นี่เอ้ยอยากได้อยากได้เหมือนกับเท้าเฮลเลยฮะ ติดตั้งเลย นี่โคตรเท่ ไปไปกันต่อผู้ชม มันจะช่วยเพิ่มความเท่เฉยแล้วมั้งนะ โอเค นี่เล่นจนได้มงกุฎเลย <laughs> มงกุฎทองเลยนะ โอ้มันโดนไม่ได้ อ๋อ นี่เนี่ย เดี๋ยว ใช่ไหมอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็ไปไปไปอย่างนี้ครับผมท่านผู้ชม คลิปนี้จะไม่ได้ตัดอะไรมากที่บอกไปมันมันยาวอ่ะแต่ว่ามันขี้เกียจตัดด้วยแหละส่วนหนึ่งนะ มันไม่ได้นาทีวะ ต้องไปแบบนี้สิ ค่อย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  แต่ว่ามันก็ไม่ขนาดมือแล้วหรอก ค่ะ คุณจะต้อง ชิปลองกดชิปลองผู้ชมสำหรับเวทีนี้อ๋อสำหรับด่านนี้ อ่ะคุณอยู่เวทีกดชิป อ๋อ เอามันก็ง่ายนี่หว่าโอ้แต่ทำไมผมร่วงวะ เดี๋ยว ง่ายผมร่วงเนี่ยนะ ปึ๊บไปครับผม อันนี้อ๋อง่าย เอาเอาติดติดติดเลย เออค่อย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 โอเค โอ้ว้าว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  ล่วงได้ไงกัน ปกติมันต้องกระโดดเลยท่านผู้ชมแต่ว่าเนี่ยมันต้องใช้เหลี่ยมของเราในการ นี่อย่างนี้ ผ่านไปเลยที่สุด อ๋อมันจะลาวาข้างๆเนี่ยมันจะเป็นแบบที่แบบเลื่อนล้นท่านผู้ชม โอเคเจอแล้วเอาเอาตาย โอเคใหม่ โอเคไปอย่างนี้ ไม่ได้ต้องไปตรงๆอย่างนี้ คือมันก็เล่นพิเรนไปข้างๆเนาะ โอเคนะ โอ้โหเกือบแล้วทำไงอ๋ออย่างนี้เคยเคยเล่นอยู่ นี่ ผมเล่น obby มาบ่อยจนผมน่าจะชินนะผมว่า ก็ไปอย่างนี้ แล้วก็ อ๋ออ๋ออย่างนี้ใจแหละ คือมันต้องปลด shift lock ด้วยท่านผู้ชมแต่ว่าผมเซียนก็เลยไม่ได้ปลดนะ อ่ะบวก โมแต่โม้ไงโม้ตัวเองเซียน โอเค เออ โอเค อ่ะโหอันนี้น่าจะเริ่มยากแล้วจะเริ่มยากแล้ว ยากน่าจะด่านนี้แหละ ค่อยๆค่อยๆไม่รีบไม่รีบ โอเค ง่าย มันจะมีใครผ่านมาถึงนี้ได้ปะเนี่ยน่าจะมีนะผู้ชม แต่ส่วนน้อยนะ ตอนนี้อ่านมาจะยี่สิบนาทีแล้ว ก็อาจจะยี่สิบนาทีจริงก็ได้นะผมปล่อยคลิปนี้ออกไป เพราะว่าไม่ได้ไม่ค่อยได้ตัดเนาะ โอเค โอเคมันเมื่อไหร่จะจบวะโอเค โอเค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 ไม่มี checkpoint โอ้โอ้โอ้อ๋อไปทางนี้ อะไรเนี่ย อ๋ออย่างนี้ นี่ดูได้ไม่ต้องปลด shift lock ครับผมแล้วก็ แบบนี้นี่นี่ไง ชึบอ๋อ ภาษาจะโชว์เสียงปึ๊บ ไม่ได้ไม่โชว์แหละ เอาจริงมันกระโดดนะผู้ชมต้องกระโดด โอเค หรือเป็นเพราะที่มันง่ายเพราะมันต้องกระโดดอะ เจอที่มันเป็นเพราะแบบแบบนี้มันไม่ต้องกระโดด ก็น่าจะใช่ ไปผิดทางโถ โอเคโอเคด่านนี้น่าจะย่างนี่น่าย่าง หรือเปล่า ไปไงอ่ะ อ๋อโอเค ไปเสร็จปุ๊บก็ ตรงนี้ก็นี่หัวเฮ้ยแมปมันแปลกๆอันนี้มัน ต้องใช้เหลี่ยมจริงอ่ะโอเคโอเคผู้ชม เอาตรงไหนอ่ะ ขึ้นขึ้นแล้วก็ลง ลง โอ้ว้าว มาเอาจริงละ <laughs> เฮ้ยมันจะสูงสุดแล้ววะเนี่ย สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ อะแต่ว่า โอ้ อืม โอเคกว่าจะผ่านได้ก็ผ่านเนาะกว่าจะไม่ผ่านนี่คือแบบร่วง เฮ้ยมันทำแบบนั้นไม่ได้ ดูทีก่อนเลยทางนี้ อ๋อ ที่ผู้ชมทางนี้นะตามผมนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตัวนี้ก่อนตัวนี้ก่อน ตัวนั้นไม่ได้ น่าจะได้จบที่ด่านนี้นะท่านผู้ชมลองดู ปึ๊บ โหมันต้องหันหน้าออกแล้วเข้าอย่างรัวๆเลยป่ะ ปึ๊บโอ้โห ที่คนเขาทำกันอะ คน professional แต่ผมไม่ได้ professional ไงไม่ได้ professional ในด้านเนี้ย ว่า เฮ้ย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  โอ้ยได้แล้วอันนี้อ่ะปีนให้ใกล้กับด้านข้างที่สุดอ๋อคือแบบนี้มันเป็นแบบ obby แบบที่ให้คนมาฝึกเลยท่านผู้ชม กับด้านข้างที่สุดก็เนี่ย อ๋ออันนี้ ล่วงล่วงล่วงสิ ล่วง มัน ต้องล่วง เฮ้ยต้องล่วงเพื่อนต้องล่วง ตัวผมไม่ได้อ้วนไปนะโอเค ลงสิลง ตาที่หนึ่งร้อยแล้วเนี่ยลง ถ้าลงได้คือจบถ้าลงไม่ได้ก็ไม่จบไม่ถ้าลงไม่ได้ก็จบ ได้จริงนะเนี่ยเฮ้ย จบที่ด่านนี้เหรอ โอเคน่าจะต้องจบที่ด่านนี้แหละลงไม่ได้อะ โอเคก็ <laughs> น่าจะจบที่ไหนนี้จริงๆก็เรียกว่า คลิปนี้คงจะต้องจบไปเท่านี้นะผู้ชมไว้เจอใหม่ที่หน้าผม ลงไม่ได้จริงเนี่ย คือมันลงได้ต้องแบบโอ้โห เอ้า โอเคบ๊ายบายเจอที่หน้าแล้ว คลิปนี้มันนานไปแล้วมันยี่มันจะยี่สิบสามทีแล้วโอเคเจอหน้าผมบ๊ายบาย